โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็เล่น Hayata นะครับ ช่วยกันฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วงแรกๆผมก็จะเคลียร์คลิปก่อนนะครับ หาเงินไปก่อนนะครับ เพราะ Hayata มันจะเก่งตอน late game นะครับ ผมมีปัญหาตรงอย่างหนึ่งนะ ผมหาปุ่มตีป้อมไม่เจอครับ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้มันไม่ใช่ ผม ผมก็เลยเข้าไปในตั้งค่า ผมก็หาไม่เจอนะ ปัญหาของผมเนี่ยแหละ ตอนช่วงแรก
รวมตัวเตรียมบวก
อืม ผมก็จะเคลียร์คลิปไปก่อน หาเงินไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากช่วงแรกๆผมก็หาหาก็ไม่เจอ ผมมาเห็นตอนช่วงท้ายๆนะครับ สิ่งแรกเลยนะใน RoV อ่ะผม เราต้องมอง minimap ตลอดนะ สำคัญมากเลยนะ minimap ถ้าเราไม่มอง minimap อ่ะ เราจะเดินเกมไม่ถูกเลยว่าเพื่อนเดินเกมยังไงอะไรยังไงนะ สำคัญมากเลยจังหวะนี้ผมมังกรมันมันกระโดดอ่ะ เออ ช่วงนั้น แล้วก็เซริก้ามันอันติ ก็โดนลาดไป เสียดายเหมือนกัน ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ นะ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมไม่ค่อย สไตล์ของผมอ่ะ ผมไม่ชอบไปแท็กกลางเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังไงป่าหรือออฟก็จะมาแท็กกลางอยู่แล้ว ผมก็ยืนเลนแช่เลนไปอย่างเงี้ยแหละนะครับ ให้เมดมามาช่วยดีกว่า เพราะว่าผมไม่ไม่ใช่สไตล์ของผมที่จะไปแท็กกลางอะไรอย่างนั้นนะครับ นอกจากเพื่อนมีไฟตรงกลางนะครับ ผมก็ต้องไปกลาง เพราะว่า carry เป็นตัวทำ damage นะครับ ถ้ามีไฟตรงกลางนี่ก็ต้องไปนะครับ นั่นแหละ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ใครอยากรู้ว่าผมออกของอะไรก็ ดูหน้าโปรไฟล์ YouTube เลยนะครับ แต่วันนี้ผมรำสอง ไม่ตาย เพราะ damage ไม่พอ damage ช่วงแรกๆมันจะไม่แรงนะ จังหวะนี้สวยอยู่ รอเลี้ยวตายนะ ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไป ผมจะฟาร์มไปก่อน ช่วง late ผมก็จะแบบ เริ่ม เตะมันเก่งตอน late นะ ผมเข้าไปลำ อยากจะให้ผมทำคลิปอะไร หรือคอนเทนต์อะไรบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ว่าฟอเรนไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ ทำไปก่อนครับ แบนเขาฟิกมาหาผมเลยนะครับเนี่ย อันติ โอ้โห จ่ายหมดเลย แต่อันติไม่โดน ผม อันติมันยังไม่โดนแบบ เต็มๆเท่าไหร่อะ ผมเลยไม่ตาย แบนเวทมันแรงเหรอครับ โอ้โห แรงจริงๆ อันติทีเดียวหายเลย ถ้าโดนเต็มๆนะ หายเลยอ่ะ รอเลี้ยวหายเลย จังหวะนี้ครับ ผมลำเข้าไปเลย เพื่อนจ่ายสกิลให้ละ ผมต้องลำ สกิลหนึ่งว่าว เราเรียกเข้าอย่างสุดอะ ยิงไปยิงไป ยิงใคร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  double kill triple kill ครับ โอ้โห ตึงไปไหน Hayate ตัวนี้ นี่ครับ late game แรงมาก Hayate เป็นตัวที่แบบผม ชอบนะครับ ในระดับที่ สามนะ ผมชอบ Hayate ในระดับที่สาม นี่บรรดา carry ทั้งหมดนะ ที่ผมชอบนะ คนอื่นผมไม่รู้นะครับ ตอนนี้แรงมากเลยนะ Hayate มันจะเข้าช่วง late แล้ว ลำครับ เข้าไปลำเลย เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เกือบตายนิดเดียว นี่นะที่ผมมี flicker ถึงจะเลทก็ผมก็หาเงินนะครับ ฟาร์มไปก่อนฟาร์มครับ เราอย่าหยุดการหาเงินครับ ในเกมนะ เราอย่าหยุดการฟาร์ม อย่าหยุดการหาเงินนะครับ นี่ครับผมเข้าไปรำสอง แรงมาก Hayate แรงมาก ติพาสซีฟของมันนะโคตรแรง ยิงยิงยิงใคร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 อันติใส่ตาย แรงมากเลย ผมได้ดาบคีมาแล้วนะ ผมได้ดาบคีมาเมื่อกี้ แรงแล้วนะ ใครใครยิงไปยิงไป อันติว่าวผมอันติว่าว ไม่งั้นผม ผม flicker จะไปช่วยนะ ช่วยเพื่อนแต่แต่ไม่ทัน เอา dark กันละ ฟอเรนหลงครับ ฟอเรนมันหลง โอ้ย ว้าว skill หนึ่งผมว้าวมากเลย อ้าว มันเอา buff แดง เสร็จดีครับ ตาย ตาย ผมเข้าไปเลยนะ รอเลี้ยวน่ะ น่ะ บ้านเลยนะ ผมจบบ้านเลยนะเนี่ย จบบ้านครับ <coughs> นิดเดียวน่าจะตายแต่ก็ยังไม่ตาย <laughs> หลอดหลอดหลอด โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ